กองฟองน้ำมีข้อดีและข้อเสียอะไรบ้างมาฟังกัน ข้อดีของกองฟองน้ำอย่างแรกเลยนะครับคือเขาสามารถเป็นออกซิเจนในตัวได้ครับเพราะว่ากองฟองน้ำสามารถเสียบสายเข้ากับตัวปั๊มลมของเราได้นะครับต่อมาคือสามารถเป็นที่อยู่ให้สำหรับจุลินทรีย์และก็พวกแบคทีเรียดีได้นะครับเพราะว่าตรงกองฟองน้ำเนี่ยครับจะมีรูเล็กๆครับซึ่งจะเป็นที่อยู่ให้สำหรับพวกแบคทีเรียดีพวกนี้ครับต่อมานะครับกองฟองน้ำเนี่ยสามารถดูดพวกขี้ปลาเศษอาหารเนี่ยครับเอามาติดกับตัวเขาเองได้เพราะว่ากองฟองน้ำเนี่ยแน่นอนครับว่ามันต้องเสียบสายเชื่อมกับออกซิเจนใช่ไหมครับแล้วมันก็จะดูดพวกสิ่งต่างๆนะครับมาติดไว้ที่ตัวมันก็จะทำให้ในตู้ของเราเนี่ยครับมีความสวยงามขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าพวกขี้ปลาพวกเศษอาหารเนี่ยครับจะไปกองตรงนั้นหมดแล้วเวลาเรายกไปทำความสะอาดนะครับก็จะง่ายด้วยข้อดีข้อสุดท้ายเลยนะครับคือกองฟองน้ำเนี่ยครับสามารถช่วยบำบัดน้ำในตู้ปลาของเราได้ครับช่วยให้ใสขึ้นได้นิดหน่อยครับต่อมาที่เราจะพูดถึงจะเป็นข้อเสียของกองฟองน้ำนะครับคือเราไม่สามารถใช้รวมกับตู้ปลาตู้อื่นได้นะครับคือเราต้องใช้ตู้ไหนตู้นั้นเลยเพราะว่าในกองฟองน้ำเนี่ยคือมันจะดูดซับสิ่งสกปรกต่างๆไว้ใช่ไหมครับแน่นอนครับเมื่อเวลาเราหยิบไปล้างเนี่ยสิ่งสกปรกมันไม่ได้ออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเรานำเอากองฟองน้ำเนี่ยครับไปใส่กับปลาตู้อื่นนะครับมันอาจจะทำให้ปลาในตู้นั้นนะครับป่วยได้ต่อมานะครับคือเมื่อเรานำกองฟองน้ำไปล้างนะครับแน่นอนว่าเมื่อเราล้างเสร็จปุ๊บจุลินทรีย์ดีทั้งหลายหรือแบคทีเรียดีทั้งหลายนะครับมันก็จะโดนออกไปหมดซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดเรานำกลับมาใช้ใหม่แล้วเนี่ยเราก็ต้องรอจนกว่าจุลินทรีย์ดีพวกนี้จะเกิดขึ้นมาใหม่ครับนี่ก็จะเป็นข้อดีและข้อเสียของกองฟองน้ำทั้งหมดนะครับ